สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ มาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่พื้นเมืองนะครับ ที่เราเพาะเลี้ยงเอาไว้นะครับ ตอนนี้นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในฟาร์มเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 70 ตัวนะครับ มีไม่เยอะนะครับ ถ้าเทียบจากปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ไก่ในฟาร์มมีประมาณ100 ถึง 200 ตัวนะครับ ตอนนี้เรื่องค่าอาหารก็สูงขึ้นนะครับ เรื่องตลาดไก่ก็ลดลงนะครับ ด้วยภาวะโควิดหลายๆอย่างนะครับ ที่มันเข้ามานะครับในปี 2 ปีนี้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องลดจำนวนไก่ลงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลักนะครับ ซึ่ง ไก่ก็จะอายุประมาณ 1-2 ปีโดยประมาณนะครับท่านผู้ชม มีทั้งหมดก็ 60-70 ตัวแค่นั้นนะครับ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นการเลี้ยงไก่นะครับ พื้นเมืองนะครับ ว่าทำยังไงให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราเนี่ยไข่ได้ตลอดทั้งปีนะครับ มีอายุการไข่ที่ยาวนานนะครับ แล้วก็ทำยังไงนะครับ ไก่ถึงจะได้แข็งแรงได้ไข่ตลอดปีนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันนะครับ ครับก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหล่านี้นะครับ จะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ที่เราเพาะเลี้ยงเอาไว้นะครับ อัตราส่วนตัวผู้เนี่ยก็จะอยู่ 1 ตัวนะครับ ต่อไก่ตัวเมียประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ถ้ามากกว่านี้นะครับก็ จะทำให้ไก่นะครับของเราเนี่ยเวลาไข่ออกมาเชื้อมันติดน้อยยิ่งขึ้นนะครับ เวลาฟักก็ ฟักได้น้อยลงนั่นเองนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหล่านี้นะครับ จะมีสูตรอาหารนะครับ ซึ่งเป็นสูตร ผสมกับ หญ้าหวานนะครับ ผสมกับรำกับข้าวแล้วก็ข้าวโพดนะครับ โดยเฉพาะ แม่พันธุ์เนี่ยนะครับ จะเพิ่มอาหารให้นิดนึงนะครับ จะเป็นอาหารไก่เนื้อเป็นอาหารไก่ไข่โดยเฉพาะนะครับ อาจจะให้เขาได้เร่งโปรตีนในการออกไข่นะครับ ได้ออกไข่ได้เยอะนะครับ ออกไข่ได้ตลอดทั้งปีนะครับทำให้ผลิตลูกไก่ได้เยอะนั่นเองนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยนะฮะ จะมีทั้งสีแดงนะครับ มี สีเหลืองนะครับ แล้วก็ ลักษณะทั่วไปเนี่ยนะครับด้านโครงสร้างนะครับ ด้านสีของแข้งนะครับของไก่เนี่ยนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เนื่องด้วยนะครับ ตลาดที่เขารองรับนะครับ เขาจะไม่รับไก่ที่มันกระดูกดำนะครับ เพราะว่ามันเป็นไก่พื้นเมืองนะครับ แล้วก็เรื่องของสีเนี่ยนะครับ จะเป็นสีแดงสีเหลืองเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในสายพันธุ์ของเรานะครับ มีทั้งเป็ด เป็ดก็มีไม่เยอะนะครับ มีประมาณ 20-30 ตัวนะครับ เป็ดของเรานะครับ ในเรื่องของการดูแลนะครับ มีวิธีการดูแลยังไงนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็ตั้งแต่ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตั้งแต่ตอนเล็กนะครับ ก็จะมีการลงวัคซีนให้นะครับ วัคซีนนิวคาสเซิลหลอดลมพวกอหิวาแบบนี้นะครับ ก็ วัคซีนเหล่านั้นก็จะอยู่ได้ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ การต้านทานภูมิต้านทานโรคถ้าเขารอดตั้งแต่เด็กนะครับ ตั้งแต่อายุเล็กๆเนี่ย ก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าไก่ของเราก็จะสร้างภูมิต้านทานตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้นะครับ ก็จะได้ออกคุ้ยเขี่ยหากินตามธรรมชาตินะครับ สิ่งแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับในการดูแลไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ในเรื่องของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ไก่ของเราเนี่ยจะได้ผสมนะครับ จะได้ออกไข่นะครับ มีการออกไข่ได้ตลอดทั้งปีนะครับ มีการ เก็บไข่ได้ตลอดทั้งปีนะครับ คืออย่างแรกเลยนะครับ เรื่องของพื้นที่สำคัญมากนะครับท่านผู้ชม บางคนที่อยากจะเลี้ยงนะครับ แต่มีพื้นที่เล็กๆนะครับ ก็จะไปสร้างคอกขึ้นมาใช่ไหมครับ ขนาดก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจะมีนะครับ บางท่านมีพื้นที่จำกัด ก็สร้างได้ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับ ในฟาร์มของผมนะครับ ก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ รอบข้างเนี่ยไม่มีบ้านผู้คนนะครับ เป็นธรรมชาติล้อมรอบเป็นป่าไม้เป็นสวนยางนะครับ ซึ่งนี่จะเป็นข้อดีนะครับ พอเวลาเราให้อาหารเขาเสร็จนะครับ ไก่พวกนี้ก็จะได้ออกหากินไปคุ้ยไปเคลียนะครับ ไปอยู่ตามธรรมชาติไปนอนเล่นนะครับ ตามต้นไม้ร่มไม้บ้างนะครับ แบบนี้ไก่ของเราจะไม่เครียดนะครับ แล้วก็มีการผสมพันธุ์ได้ตลอดนะครับ ออกไข่ได้ตลอดทั้งปีนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญพอสมควรนะครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ อัตราส่วนการเกิดการเลี้ยงนะครับ ท่านอาจจะ เลี้ยงแบบ1ต่อ1ก็ได้นะครับ1ต่อ2 1ต่อ3ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเลี้ยงเยอะๆนะครับ ไก่ของเราก็มีการจิกการตีบางครั้งนะครับ มีเสียงขันนะครับ ก็จะรบกวนบ้านข้างๆนะครับ ถ้ามีพื้นที่จำกัดนะครับ ก็แต่ละพื้นที่นะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ แต่แนะนำนะครับถ้าเลี้ยงแบบเยอะนะครับ แบบ100ตัว200ตัวแบบนี้นะครับ ควรหาพื้นที่ที่มันกว้างๆนะครับ ไม่รบกวนสิ่งรอบข้าง ตรงนี้จะสำคัญมากนะครับ อย่างที่2นะครับในเรื่องของ อาหารนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะตัวเมียนะครับ ไก่แม่พันธุ์ของเราก็จะเพิ่มอาหารเป็นอาหารไก่เนื้อนะครับ เป็นอาหารไก่ไข่เพิ่มไปให้นะครับ แล้วก็มีอาหารหมูแทรกมาด้วยนะครับ ผสมเพื่อที่จะให้เขาได้มีโปรตีนนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเวลาออกไข่เนี่ยนะครับ ก็จะได้ออกตลอดทั้งปีนะครับ ถ้าหมดชุดปุ๊บนะครับ ก็จะเว้นประมาณ1สัปดาห์2สัปดาห์ บางตัวก็ประมาณ1เดือนแค่นี้นะครับ ก็จะได้ไข่ต่อในชุดต่อไปนะครับ การเก็บไข่นะครับ การดูแลไข่ของเราดูแลลูกไก่ของเรานะครับ ไก่ตัวเมียพวกนี้นะครับ ไม่ได้ฟักเองนะครับท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งเลยก็จะช่วยยืดอายุ นะครับ ไม่ได้แม่ไก่ของเราเนี่ยก็จะไม่ได้มีเวลากกไข่เองนะครับ ช่วยยืดอายุแม่ไก่ได้นะครับ หลังจากที่เขาไข่ปุ๊บนะครับเขาก็มี หน้าที่แค่ออกไปหากินนะครับ ไปคุ้ยไปเขี่ยตามธรรมชาติเราก็จะได้เก็บไข่เหล่านั้นนะครับ มาเข้าตู้ฟัก นะครับ แทนที่ตามธรรมชาติตามหลักแล้วนะครับ เวลาไข่หมดชุดปุ๊บ12 ฟอง 15 ฟอง แม่ไก่นะครับ ก็จะได้ฟักไข่กกไข่ใช่ไหมครับ เราก็ช่วยลดเวลาตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็ ลดเวลาในการฟักไก่นะครับ ฟักไข่ของแม่ไก่ตัวนี้ลงนะครับ เอาไข่เหล่านั้นมาเข้าตู้ฟักนั่นเองนะฮะ นะครับ ในเรื่องของพื้นที่นะครับ ในเรื่องของอาหารในเรื่องของการดูแลนะครับ แม่ไก่พ่อไก่เหล่านี้ก็จะให้ยานะครับ เป็นวัคซีนนะครับ อยู่ตลอดนะครับ ประมาณ 5 เดือนนะครับ 5 เดือนต่อ 1 ครั้งนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุตินะครับ ในฟาร์มเกิดโรคระบาดนะครับ ทำให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหล่านี้นะครับ ตายนะครับ ทั้งฝูงแน่นอนนะครับโรคระบาดเนี่ย ตายทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นต้องมีการป้องกันมีการดูแลอยู่ตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าฟาร์มของผมไม่เคยเกิดนะครับ ก็ต้องมีการดูแลมีการป้องกันเอาไว้นะฮะ นะครับ ก็เป็นวิธีการเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับ หลายๆท่านน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงไก่นะครับ คนที่เลี้ยงไก่พื้นเมืองเลี้ยงไก่ชนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ มีวิธีการดูแล ซึ่งก็แตกต่างกันนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับ ในเรื่องของการดูแลในช่วงฤดูร้อนนะครับตอนนี้ก็เดือนเมษายนนะครับ อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับ ไก่เหล่านี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าโดยรอบนะครับ รอบข้างนี้ก็จะมีต้นไม้มีป่านะครับ ให้เขาได้หลบ นะครับ ภายในฟาร์มแห่งนี้ในคอกใกล้ๆแห่งนี้ก็จะมีต้นไม้นะครับ อยู่เป็นร่มไม้ตลอดทั้งวันนะครับ ให้เขาได้นอนเล่นได้คุยได้เขี่ยอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับหน้าร้อนนะครับ ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหล่านี้ก็จะ ผสมพันธุ์ตามปกตินะครับ แม่พันธุ์ก็จะไข่ตามปกตินะครับ อย่าลืมนะครับ วิธีการที่จะให้ไก่ของเราได้ไข่ได้บ่อยที่สุดก็คือ อย่าให้มีสิ่งต่างๆมารบกวนนะครับ ให้ไก่ของเราเนี่ยอยู่แบบสบายใจมากที่สุดนะครับ ถ้ามีสุนัขมีงู นะครับ มีเสียง นกเสียงกามารบกวนบ่อยๆนะครับ ไก่ของเขาจะมีการวิตกกังวลนะครับ แล้วก็ ทำให้อัตราการไข่น้อยลงนั่นเองนะครับ สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหล่านี้นะครับ อายุการใช้งานการดูแลนะครับ ผมจะไม่ให้เกิน 3 ปีนะครับ ถ้าเกินนั้น โละทิ้งทันทีนะครับโละทิ้งทันทีเนาะนะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับไก่ตอนนี้จำนวนลดลงเรื่อยๆเพราะว่าค่าอาหารนะครับการดูแลก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายทุนหมุนเวียนนะครับก็ขึ้นอยู่กับอัตราการขายไก่ได้นะครับก็จะนำมาซื้ออาหารให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหล่านี้แหละนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะแบ่งสายพันธุ์ไก่พื้นเมืองนะครับก็ติดต่อลิงก์ไลน์ด้านล่างที่ผมเอาทิ้งไว้ให้นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดแชร์ ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ